นี้ราคา สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะทุกคนถูกมาก ไปดูนะคะทุกคนค่าต้นไม้ สามร้อยห้าสิบ รวมส่งกำไรกำไร
เมื่อเรามาถึงวัดนะคะ เราก็ไปกราบพระที่องค์พระอุโบสถก็สามารถขอได้นะคะ ที่นี่เพราะว่าวัดแห่งนี้อยู่
เอกชน
หลังจากเราเดินสายทำบุญ
มากับเจ้าแม่ครีเอเตอร์
อยู่นี่
ได้สั่งหมด
กาแฟแก้วละยี่สิบบาท
เออ ลืมขายเนาะ
นะกาแฟแก้วละยี่สิบบาท
อร่อยกว่าอเมซอน
อร่อยกว่าเมซอนเอง วัดใหม่ทองเสนนะคะ มีกาแฟ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้ทุกคนวันนี้แม่ปูกำลังจะแพ็คชวนชมนะคะ ส่งให้ลูกค้านะคะ วันนี้เป็นการแพ็คแบบถอดรากชวนชมของแม่ปูนี่ก็คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แม่ปูลดราคานะคะ เพราะว่าดอกเขาร่วงหมดแล้ว แต่ว่าสีดอกก็จะเป็นสีสวยๆทั้งนั้นเลย
คน ต้นไม้ชวนชมแม่ปูขายห้าต้นนี้ราคา สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะทุกคนถูกมาก
ราคาไม้ที่เราขายก็ค่อนข้างถูกมากนะคะทุกคน แม่ปูขายชุดนี้แค่ต้นละเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะคะ ไม่คิดค่าแพ็คค่าอะไรเนาะ ก็ไม่รู้ว่าราคาส่งจะกี่บาทเนาะทุกคน แล้ววันนี้นะคะหลังจากเราส่งไม้เราจะมีไปไหว้พระด้วยค่ะทุกคนที่วัดใหม่ทองเสนนะคะ อยากให้ทุกคนไปพร้อมๆกันนะคะ
แพ็คเรียบร้อยนะนะคุณ โอ้ย น่าจะสามกิโล สามกิโล ค่าส่งกี่บาทนะ ไปดูนะคะทุกคน ค่าต้นไม้ สามร้อยห้าสิบ รวมส่ง คิดดูว่าจะเหลือเงินกี่บาท ต้นทุนต้นไม้แม่ปูซื้อมาสี่ เอ่อ ซื้อมาหกสิบ ห้าต้น หกห้าหกห้า สามสิบ สามร้อย ค่าส่งไม่คิดแต่ขายต้นละเจ็ดสิบ อืม กำไร กำไรจ้า กำไร กำไร กำไร
เมื่อเรามาถึงวัดนะคะ เราก็ไปกราบพระที่องค์พระอุโบสถหลังนี้ก่อนนะคะ เป็นองค์โบราณเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มากราบองค์พระป่าวัดป่าเลไลค่ะ เป็นพระพุทธรูปที่องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตสร้างไว้นะคะ ตรงวัดแห่งนี้ก็เป็นปางวัดป่าเลไลนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกราบ เป็น เป็นหิ้งพระที่วางรูป รูปปั้นขององค์พระพุทธจารย์โตค่ะ จะอยู่ข้างๆองค์พระวัดป่านี่แหละ ก็เราก็กราบแล้วก็สวดมนต์คาถาชินบัญชรนั่งสมาธิ แล้วก็ขอพรท่านนะคะ ให้เสริมหน้าที่การงาน ค้าขายอาชีพแม่ปุ๊คือเป็นเซลล์นะคะ ก็ขอให้ท่าน อวยพรให้เราแบบค้าขายได้ ขายดิบขายดีอะไรประมาณนี้ แล้วก็ท่านไหนที่มีหน้าที่การงานเกี่ยวกับทหารขอเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ก็สามารถขอได้นะคะ ที่นี่เพราะว่า วัดแห่งนี้อยู่ในเวิ้งของทหาร คนส่วนใหญ่ที่มาขอพรก็จะเป็นทหารนะคะ และอย่าลืม มาลูบท้องช้างนะคะ ด้านหน้า ด้านหน้านี้นะคะ จะมีช้างสององค์อยู่ แม่ปูไม่แน่ใจว่าเรียกเป็นอะไร เป็นเชือกหรือเป็นองค์หรือเป็นอะไรนะคะทุกคน เนาะ หลังจากนั้น กลุ่มแม่ปูกับเพื่อนๆก็แวะมานั่งเล่นรอนะคะ วันนี้บรรยากาศดีไม่ร้อนมาก เพราะว่า เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ ฝนเพิ่งตกไปวันก่อนก็อากาศก็เย็นๆ แล้วตรงข้ามอุโบสถหลังนี้นะคะทุกคน จะมีร้านกาแฟ เล็กๆอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยค่ะ เป็นกาแฟราคาประหยัด ก็พวกเรา ไปทานตอนแรกคิดว่าแบบแพงเนาะ แต่จริงๆแบบแก้วละยี่สิบบาท แก้วละยี่สิบบาทก็จะเป็นแบบ หยอดตู้เข้าวัดนะคะทุกคน แล้วก็สามแก้วค่ะ หกสิบบาท
อะไรคะ
ขาดอีกยี่สิบบาท เขาไม่รับสแกน
เหรอ
เออมีอยู่งั้นเอาเอากับป้าหมาย ที่เอาโกโก้เย็น ค่ะอีกแก้วเอามาเอาอะไร
นี่นะคะตรงนี้
เพราะเราไม่ได้ถามใคร
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบองค์พระ วัดป่าเลไลนะคะ อยู่ตรงนี้ ปางวัดป่าเลไล อันนี้ด้านหลัง เราก็จะมองยากนิดนึง พักยก
เอกชน
หลังจากเรา เดินสายทำบุญ
มากับ เจ้าแม่ครีเอเตอร์
อยู่นี่
ได้สั่งหมด
กาแฟแก้วละยี่สิบบาท
เออ ลืมถ่ายเนาะ
นะกาแฟแก้วละยี่สิบบาท
อร่อยกว่าอเมซอน
อร่อยกว่าเมซอนเอง วัดใหม่ทองเสนนะคะ มีกาแฟแก้วละยี่สิบบาท อร่อยอร่อย อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ตรงข้ามกับโบสถ์ นี่ค่ะ
พรุ่งนี้เราจะไปพุทธที่ไหน โทรหาขอพุทธกันนะ อยุธยาอำเภอ